นนท์ทนันเอ็นเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ ติงติง ผู้ชายกลิ้งท่อ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ปีคริสตศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่กรุงแบกแตดไม่แม่นแบกแดด มีชายผู้หนึ่งกำลังกลิ้งท่อ เขาจะไปทำโบกส้วม เขาจะไปทำที่รองขี้ ดูก่อนเจียงปึง ดูขนาดนี้ถ้าเป็นรูปแห้งใหม่ๆถ้าเป็นรูปศาสนามันจะตีบตัน โอ้ไม่นะสาวน้อยโอ้ไม่ไม่ไม่สาวน้อยขอร้องดูด้วยโอ้โอ้โอ้ผมเริ่มมีอารมณ์ทางเพศแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่สาวน้อยขนาดปากโอ้ที่ปากปากพับปากรูจะมีหญ้าปกคลุมสีดำโอ้ยสีเขียวขึ้นไปยอมยอมโอ้ไม่ไม่ไม่สาวน้อยไม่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 อ๋อผมเสร็จแล้ว โอ้ยนะไทยไม่อยากพี่อยากนะให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรครับนะเฮ้ย ไอ้นั่นแค่ไม่ได้เมาอะ แคมป์ส่งคนประจำหมู่บ้านอ๋ออ๋อไม่ใช่ละโอเคนะครับเข้าสู่โหมดปกติครับโอ้นี่เขาเรียกว่าพอเพียงแต่ไม่ค่อยจะพอใช้ครับเนาะเขาเรียกว่าแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนครับผมนี่ละไม่ได้ใช้แล้วก็นำไปขายครับผม <laughs> นี่เลยเขาเรียกว่าผู้ชายขายของห้างโอ้แมนไม่ใช่ไม่ห้างนะครับนี่นะซื้อมาปีกว่าครับนี่ธุรกิจขนาดเล็กของค่อยครับนะฟาร์มเนี่ยออมสินดูนาฟาร์มครับไม่ใช่เจ๊งนะเขาเรียกว่าปิดปรับปรุงอ่านี่ครับนะก็เลยเลหลังเลคอครับนะนี่อ่าซื้อมาร้อยยี่สิบขายร้อยหนึ่งร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทขาดตัวจะไม่ยอมขาดใจเบอร์เก่า อ่า ไปวะโอ้นี่ครับอ่าปกติผมจะใช้นี่ครับผมจะใช้วันชัยสไลด์ออนนี่ครับอยู่ตรงนี้มาลากไปนะครับนะ วันนี้ผมไม่ใช้ครับพุ่นแล้วล่ะ <laughs> โฆษณาให้เฮียกันหน่อยครับอ่าโอเคนะครับนะอ่า อ่าไปเว้ยมีตลาดโอ้มีตลาด เลยมาจอดดูด ยังมาถือมาสั่นซื้อมาแก้ แก้เพื่อความมีแหงเท่านั้นนะจะบอกให้ใครแก้แล้วไม่มีแหงอยากแก้โอ้ ผมแก้แล้วผมมีแหงผมเลยแก้ครับนะโอ้ยพอพอโอเคนะครับโอ้ยบังนะผู้บอกกิ้งหลอดไม่ใช่หลอดเป็นหลอดนี่ไปกระเตะขัดแล้วนะ <laughs> ใจเงาประหยัดหยัดตะพวกคอด้วยโอ้ อันนี้ครับโอ้ย อันนะครับนั้นจะนำไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับผมนะแก้เพื่อความมีแหงเท่านั้นนะจะบอกให้อ่ะใครไม่มีแหงอย่าแก้ผมแก้แล้วผมยังผมแก้ครับผมโอ้ยพอพออ่านี่ครับนะวันนี้เราเสนอใครไปสี่โบกครับโอ้ยโบกไปนะอ่านี่ครับให้ลุงทนโอ้ ลุงทนบอกเอามาเลยสี่โบกมาแกจะไปทำโบกขี้โอ้ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงจากใจไทยประกันชีวิตครับผมโอ้ไม่ใช่ดิจากผมนี่ครับนะผู้บ่าวมาแก่ครับผม <laughs> สวัสดีพวกมาแก่ แก่บ่แก่บ่เอามาแก่ <laughs> รถขนแนวแก่โอเคนะครับนะสวัสดี อ่าสวัสดีบัวมาแก่โอ้ผมละแหงมาแก่ก็บูบัดบัดฟินนะรู้เรื่อง